สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านแต่ฟังลาวทางภาคไทยทางต่างประเทศเมื่อนี้พบพอกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องจ้า YouTube หนูอัน YouTube น้อยพี่น้องจ้า YouTube น้อย เอามีแต่เป็ดแล้วบ่ละอีก พี่น้องน้องใหม่ที่ไปหากับแม่น้องมะลิพี่น้องเอ้ยกำลังอยู่ยั่วกำลังสิแกงพี่น้องจ้า อือหือเต็มหม้อบักใหญ่เลย กำลังต่อยหอยพี่น้องกำลังต่อยหอยใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มีกระปูแน่มีหอยแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็มีเขียด เขียดจนารสจนา อันนี้คือข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย ป้าจะเห็นมักพริกร้อนนะแม่บ่ปะ
ใส่สี่มา
บรรยากาศทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย งัวก็เต็มแถวอันนั้นพู
เราก็สงัดลง
ห้องก็สงัดลมห้องก็ไข้แน่มื้อนี้ฮ้อนแน่มื้อนี้นะ สองมื้อสามมื้อนะป๊าดกระดักกระดออะลีอะหลอ
แล้วมึงโมมาถ่ายเงินไพ่ป้าส่วนมันหลงมันไปเบิดน่ะ
<laughs> พี่น้องอันนี้คือข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย หมักพริกสดๆลงไป ยั่วๆพี่น้องจ้ามื้อนี้นะแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้สดได้อพี่น้อง
แกงหน่อไม้สดๆฮ้อนๆเลยไปหากับแม่น้องมะลิ อือหือ ยั่วๆพี่น้องเอ้ยป้าเต็มหม้อ ใส่น้ำปลาแดกวันนั้นนะ
อ้าวบ่ใส่สิได้กินเหรอ
อ๋ออันนั้นน้ำปลาแดกพี่น้อง แบบเพิ่นบ่ได้ตองเลย
เอาปลาแดกเราสถานมันเป็นยาต่อมันบ่มีนั่นอยู่แล้ว มีเฮือนไม่ใหญ่มันดินมัน
อันนี้คือผงนัวหนึ่งบ่วง สองบ่วง สามบ่วง สี่บ่วง
พอมันเต็มหม้อ
ห้าบ่วงหกบ่วง หกบ่วงพี่น้องหกซ้อนโพดโพพี่น้องจ้ากินแล้วก็ร่วง อะไรร่วง
ผมร่วงจ้า
<laughs> กินแล้วอะไรร่วงผมร่วงจ้า อือหือนัวๆสุรุชัวเลยพี่น้องเอ๋ย น้ำลายแตกน้ำบ่พี่น้อง รอเบิ่งรอส้มพี่น้องจะต่อต่อไปเรื่อยๆ อันนี้คือผักขะแยงแห้งพี่น้องตากแห้งไว้แล้วก็เฮาตากแห้งไว้แล้วเฮาก็ได้ใส่ได้หลายเทื่อ มันก็ดีแบบหนึ่ง ผักขะแยงแห้ง
แปลใหญ่สุดกินเจียวบางหนึ่งเลย
ป๊าดพี่น้องจ๋า พี่น้องโพดโพ
แกงไม่สด
หมักโม่หมักแตงแกงน้ำใหม่สดสดร้อนร้อนๆพี่น้องจ๋าใส่หมักฮ้อยใส่กระปูจะหน่อยพาใส่กระปูนี่พี่น้องกระปูอยู่นี่
นี่พี่น้องกระปู
ใส่กระปูใส่อุ้ยเบิดแซ่บเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องเราเบิ่งแล้วส้มตอนกินพี่น้องว่าสิแซ่บสินัวซำใดพี่น้องจ๋า เชิญทานรับประทานได้เลยค่ะ
นะ
เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมากินอยู่เฮือนเพราะว่าอยู่หันมาหลายคนแมงแทนก็เลยมา
คือกัน
ตาน่ะสิรับแล้ว
กินอยู่เฮือนพี่น้องหลังจากกินค่ะนั่นแหละมันสิกินข้าวยังจ้อย
อืม เอาชิมหน่อยก่อนให้ แน่ท้องแน่
จะ
จ้า
จะเป็นอะไรวะ
กูเมามัดเมื่อคืน
ปากตาย
สบายดีอีกรอบพี่น้องจ้าเอาข้าวให้พ่อ
ปากตายคือว่า
เอามาเฮ้ย
เนาะ กินย่างกับบ่แซ่บกินเพ้อก็ซื่อๆอยู่
เอามาเฮ้ย
อ่าให้
ถ้วยนะ
ช่วยเฮาเลย
มันได้คืนหนึ่งเลย
ไปเฮา
มัน
มันได้นอน
เลยค่ะ
ได้คืน
คืนหนึ่ง
อืมกูก็ได้นอนคืนหนึ่ง
ช่วยให้ค่ะ
บ่ได้นอนเลยกูก็เข้าไปลูกก็ให้
บ่แม่น ไปเฮาบ่มี ถ้าอยากกินหอยนั้น
เอาพอให้
รอบซองอันเนาะศพนี่เนาะตอนนั้นน่ะ
บ่ไหวแล้ว
กู
ถ้าอยากกินหอยถ้าอยากกินหอยถ้าอยากกินหอยแม่
กินสุกแล้วจังบ่อยากกินข้าวนะ
พอแล้ว
กินเขาแล้ว
ถ้าอยากกินหอย
อยู่หันมันก็หลายคนคือว่าให้กันกูกินหันมันสิ
อาบน้ำ เอานอน
ถ้าอยากกินหอยแม่
บ่ปานใดดอก แย่กันเข้าหันหา
ถ้าอยากกินหอย
นี่บ่เขา บอกกูสิไปกินหาแล้วกินหลายคน
พอเยอะ พอกันกินอยู่ดิ
โอ้ยหน่อไม้จนหมอมักใหญ่เนาะดิ
กระตาหนึ่งนะ
พออยู่หาคันกูไปซุ้มเขาหันอีกมันสิบ่มีหม้องนั่งหรอก แต่หากก็บ่มีหม้องนั่งแล้วกูสาดเพิ่มอีกแล้ว เขาอยู่ในนอนอยู่แต่
โย่
มาเลย
ตักเวลาถั่วตัวเนาะ
อยากกินเลย
แต่มาถ่ายยังอยู่นี่ คือไปถ่ายอยู่ซุ้มพุ่น มันจังหลายคน
เขากิน
อยากกิน
นะ
นั่น
อิหยัง
อยากกิน
เนาะในหนึ่งเนาะ
อยากกินหอย
เป็นหยัง
รสชาติมันออกขมๆเนาะ
ฮะ
อืมแกงไว้พวก
กูนี่ว่าคมประแดก
อืมคมหน่อไม้เฮ้ย
อืมหน่อไม้เออนี่
อืม
คมหน่อไม้แต่ข่อยบ่ทันได้แต่บ่ทันปะบ่ทันใส่ปลาแดกกัน
เขาแป๊บเดียวนึงเนาะก็ตามเขาเบื่อแกง
ประแดก ประแดกกับประแดกกันนะซ้ำบาทนี่ ประดับปากกูตายได้นี่
อืม
ไปแกล้งว่า
เนี่ย
ถ้าอยากกิน
หัวตายรถแม่ผมตุ่มห้อยอยู่
อืม มากินข้าว
ป้าไม่เท่านะ
อยากกินหอย
จักใส่เห็นยังเด้หอยนี่เด้
มันแหบ
หอยอยู่ใช้ยำ
ลูกชายตอบว่ามันแซ่บพี่น้องเอ้ย
หอยอยู่ใช้ยำ
หอยครัวเฮ้ย
ไปหัว
นี่แหละแล้วครัวน้อง
น้องลานะ
หนึ่งพี่ลูกบ่รู้
อืมนครน่ะอยู่น้องอ่ะ
ขี่
ลูกชายว่ามันแซ่บแม่ของแทนมาซ่ามาสิจักสิใส่เห็นยังลูกชายตอบว่ามันแซ่บ
ทางน้ำทางน้ำเต็มแล้วคือเก่า
แม่น
ไปเลยได้หลายสิเนาะ
โอ้ยหมอมักใหญ่หมอโล
อยากกินหอย
โอ้ น้ำไม้นอเดียวนี่ก็รู้แหละ
อยากกินหอยนะ
น้ำใหม่จังนอนนอนจอยน้ำใหม่
เนาะเดี๋ยวหน่อย
นอหนึ่งกับ
แนงมัน
แหนง
ซ้ำปมือปตีน
ทำประเมินไป
เห็นไม่เท่าจักนี่
เอามาหอยนะ
ปานัน ผู้ใหญ่มันบ่พอแกงไปสั่งอีตวน
เขาขึ้นจนสิตาย
สั่งอีตวนกลับมาปีนอีกกอเขา ได้ยินเสียงเขามาดิ
เอามา
หอบ เอ้ยนั่นเขาต้องอยาก
ปีนก่อนให้ใช่ ข้างกกตี
อืม
หรือว่าตั้งห้องเด้
เทิงที่แกเมืองสารพันถึง เทิงเทิงสารพัน อย่างมอง
นี่มาแม่จูบให้บ่เอาบ่วงแล้วบ่เอาบ่เอา
มาป้านะ
แล้วข้างเฮือนบักกี้นะ
นี่
ใกล้เพื่อนเขาบอกญาติเนี่ย
ไม่หอย
โอ้ข้างทางใหญ่พู
อยู่ลุ่มผู้แคมเฮือนแคม
อืม
หอย
ชุดผู้
ทางหลังบ้านอันสารพันว่าง่ายซะ
อยากกินหอย
มันมันของแคมบ่หูดอก
อืมพันค่าลำใหญ่
บ่ลำเรื่องเขาลงนั่นเฮ้ย
ลุง
แคมเฮือนเจนามเห็นอยู่บ่เฮือนเจนาม ทางพุ่นแล้ว
ข้างเฮือนลุงเนือง
มามา
ลุ่มลงไปผม
ลุ่มน้องเจ้าน้อง
อืม
ลงลงไปแทงแทงข้าแถวข้างๆเฮือนเขาแหละอ่ะนะคะ
พระเจ้าบ่ให้บ่
ให้ก็คอยที่ให้ขึ้น น้ำมันยามเนี่ยสิมาห่วง
ตายปั๊บบ่มีผู้ใดอยู่เฮ้ย เนาะตวน
บุญปากไหมเฮ้ย
อืม
เขาหาสามคนแล้วคนที่สี่คือข่อยกับอีจ้อยไปนั่น
เขาหาเขาบ่ได้ขึ้น
มามา
บอลนะจอยมันเป็นแปะนั่นเลยเรียกขึ้นไปก็เห็นเฮ้ยสบรูสบลาบอยู่เฮ้ย
ระวังเขาได้ไหม
อืมเอาบ่วงมา
อ่ะในบ่วงเอา
เอาบ่วงมา ตายกรรมมีเวรโลด
เอาอันเฮ้ย
นี่เด้ เฮ็ดหยังอะน่ะตัวเฮ็ดหยัง
ระวังเลย
นะ
อยากหาหอยเฮ้ย
หอยบ่แม่นบ่วง
มาแม่หามาแม่หาให้เจ้าน่ะย่ำออกมาพี่เจ้าน่ะย่ำออกมาพี่
ให้ตากันทางท่าน
นั่งตักแม่นั่งตักแม่แม่สิจูบให้
อย่าเสาะ ปล่อยโลด
ปล่อยก็ปล่อยเอาแม่แค่น่ะสินั่งเบิ้งพี่น้องเอ้ย ลูกชายกะลูกชายเนี่ยบ่ได้หายังหาหอยวุ่นวายกันเลยตอนนี้นะย้อนยังย้อนหอย
อืม
นี่ อืม
ย้อนยังย้อนหอยเลย
หักถวยน้ำข้าวละลายนะ มึงเหลืองตักมาจาก
ปลาเล่นได้ตาไห้
อืม
กูห้องกินข้าว มากับอาบน้ำกินข้าว
ผลจูบแล้ว
อืม
จูบแล้วไม่ให้แม่จูบต่อพี่น้องเอ้ย
นั่นคือแบบงาม
หอยนอดอย่างนี้หอย
สาวคือพูดแล้วกูบาง
อืม
ถ้า จูบ
บอบอมันเผ็ด
มึงนี่กันเนาะกูได้เนาะ ประเภทกินเนี่ย
กินแต่ตอน
ตีกูบ่เสร็จอีก
อืม
พวกผักหญ้าติด
อืม บ่บ่มักปานใดได้สดน้ำ
กวดมาให้ในแพ็ค
เนื้อแล้วนะ มันสิลายผสมได้เนาะ เบิ่งบอกมาที่เนาะพอ
โอ้ย
เมื่อไปขึ้นก็ห้องอีเวอร์น่ะ
โอ้ย
เห็นสองอันเอาบ่เอา
ไม่ใช่
อยู่ข้างเรือนนั่นแหละ
อืมอืมขวมหัวขวมหางมาอืมอืมอืม อุ้ยวุ่นวายหย่อนหอยอืม
มันนั่น ทางบ้านน่ะมันบอก การห้องไม่เท่าแหลม บ่มีแหละจบโลด แต่เก่ายังว่านา
แมงแทนในใส่ลูกกินก้อนพี่น้องแมงแทนสิกินน้ำลัง
บ้านนี้ก็จูดมันตายนำ เจ็บไม่เท่าตายมันเลยตาย
อืม
เลยดับ
เบิดแล้วก็แล้วดอก เมื่อยพอมึงงมหาอยู่หน้าผมไป ไปอยู่หวยอยู่น้องผม
ถ้าเมื่อน้องไม่ไง
เลยว่ะ คันมันฮอดนั่นนี่ก็สิได้กินยอดอยู่ดอก
แม่ไม่ใหญ่มึงเอาลงมา
อย่าตักเอาแม่บ่ฮู้ว่าตัวใดมันจูบตัวใดบ่จูบอย่าตักออกเข้าใจแล้ว
ไม่ใหญ่มาปล่อยสร้างประทังพอ
เอาเอามาจูบเนี่ย
มือจุบน้องมือหนึ่ง ได้แล้วมันจะไม่เก็บกับขังได้แล้วสามถัง
เก็บเมียต่อ
วุ่นวายน้องแทนวุ่นวายพี่น้องเอ้ย
ไปส่วนตะมา
แม่ลายแหละเมื่อนะ ลายแหละ
เป็นไม้คอเดียวส่วนมา
ไปโลดตอน ไปตักมาให้โลด
ลาแล้วพี่น้องพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนในเด้อจ้าปาลุง